ช่วงนี้มาติดตามคนนี้ดีกว่านะคะ เรื่องราวของหนุ่มคนนี้นะคะ ที่กระโดดจากเวทีเดอะสตาร์แล้วก็มาคว้าบทพระเอกไปนอนกอดแล้วนะคะ
ครับ
หนุ่มแกงส้มเดอะสตาร์8นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานเพลงรักเธอ 24 ชั่วโมงดังมาก
ร้องยังไง
ร้องไม่เป็นนะคะ
อืม
แล้วก็ได้ประกบกับนางเอกหน้าใหม่น้องปันปันเต็มฟ้า ซึ่งเป็นลูกสาวคนสวยของคุณแหวนทิติมาด้วย
เหรอ
จะมาประกบกันในละครเรื่องบ่วงรักจากค่าย
เดี๋ยวนะ
Exact
พี่แหวนทิติมานี่มีลูกเป็นนางเอกได้แล้วเหรอ
ใช่ชื่อน้องปันปัน
พี่แหวนนี่รุ่นเธอไม่ใช่เหรอ
ฮะดิฉันไม่รุ่นดิฉันรุ่นปันปัน
มีลูกแล้วเหรอ อ๋อ <laughs> เรื่องปันใช่ไหม เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ของหนูเนี่ยไป
เออ
อันนี้น้องปันปันชื่อเรื่องบ่วงรักไงแล้วเมื่อเช้าเขาได้ฤกษ์บวงสรวงไปแล้วไปดูไหมล่ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรและพระนางหน้าใหม่เนี่ยที่จะมาประดับวงการจะน่ารักขนาดไหนไปติดตามชมค่ะ
เออ บ่วงรัก เอาไปดูสิ ครับ ครับ
ได้ฤกษ์บวงสรวงกันไปแล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมาสำหรับละครเรื่องบ่วงรักละครใหม่ของค่าย Exact โดยเรื่องราวเป็นแนวดราม่าเข้มข้นน่าติดตาม แค่นั้นยังไม่พองานนี้ยังได้นักแสดงเป็นพระนางใหม่แกะกล่องทั้งคู่ ทั้งหนุ่มแกงส้มเดอะสตาร์และน้องปันปันเต็มฟ้า ลูกสาวสุดรักสุดหวงของแหวนทิติมาที่มีดีกรีเป็นถึงนักยิมนาสติกทีมชาติ โดยทั้งคู่ก็ยอมรับว่าสำหรับละครเรื่องแรกนี้ตื่นเต้นไม่น้อย แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ อีกทั้งยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่มาร่วมสมทบอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนกสินใจ สันติสุขพรหมศิริ มยุรินทร์และอื่นๆอีกมากมาย ภายใต้การกำกับของป้อนนิติพงษ์ผิวเนน ซึ่งจะออกอากาศให้ได้ชมกันเร็วๆนี้ค่ะ
ครับต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับที่ได้เล่นเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็ต้องบอกว่าเราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆครับก็ทำให้เต็มที่ครับผม
ค่ะ มีน้องใหม่อีกคนหนึ่งค่ะคนนี้
ก็เป็นเรื่องแรกเหมือนกันค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก็จะพยายามตั้งใจแล้วก็แบบว่าพยายามเล่นให้เต็มที่อะ
น่าจะอาทิตย์หน้าก็คงถ่ายทำแล้วค่ะก็จะเริ่มทำงานกันแล้วค่ะแต่เด็กๆเนี่ยก็ซ้อมกันมา
ใช่ครับ
หลาย
ใช่ครับก็เตรียมงานกันมาเป็นเดือนแล้วครับเรื่องนี้คือน้องๆถ้าพูดถึงของ
หลายเป็นเดือนแล้วแล้วค่ะค่ะ ค่ะ
Exact เนี่ยคือผ่านมาจนถึงจุดนี้เนี่ยน้องเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรนะครับเขาก็ร่ำเรียนโดนฝึกมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็มาถึงหน้างานมาถึงเซตจริงๆเนี่ยก็เพียงแต่ว่าอย่าให้เขาตื่นเต้นเท่านั้นเองแล้วก็เล่นเพราะว่าพวกพี่ๆนี่ยินดีจะช่วยเหลือเพราะว่าละครมันต้องไปด้วยกันนะครับมันไม่มีใครเล่นเก่งอยู่คนเดียวแล้วมันจะสนุกได้ทั้งเรื่อง
สำหรับละครเรื่องบ่วงรักเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่ไม่ได้แต่งงานกันด้วยความรัก และเกี่ยวข้องกับรักแรกของผู้เป็นพ่อที่รับบทโดยสันติสุขเรื่องราวทุกอย่างจึงเกิดขึ้น และเป็นอีกครั้งที่นกสินใจกลับมารับบทร้าย งานนี้จะน่าสนุกและเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน สามารถติดตามและให้กำลังใจได้เร็วๆนี้ทางช่อง 5 ค่ะ
โอ้น้องคนนี้เองชื่อแกงส้ม
เออ <laughs> คนที่มีหมวกแล้วมีดอกไม้กุหลาบอยู่ตรงใส่หัวเนี่ยแหละ
<laughs> นั่นพี่นกสินใจ
แต่ถ้าหนูจะดูหนูจะดูผลงานพี่นกนะไม่ใช่ว่าดูถูกผลงานน้องใหม่พระนางไม่ใช่นะแต่ว่าหนูชื่นชอบผลงานของพี่นกสินใจมานานแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ อ๋ อใช่ไหมเวลาที่เห็นพี่นกปรากฏตัวอยู่ในละครเรื่องไหนหรือว่าภาพยนตร์เรื่องไหนแล้วเราก็แบบมั่นใจได้ว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นบทบาทที่เข้มข้น
อืม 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 ค่ะ
ดราม่าเชือดเฉือน
อืม ก็นี่ไง
การแสดงออก
บ่วงรักนี่ไง
บ่วงรักเหรอ
เออ